สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิศรา ป้านภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้จะมาทำการทดลองความเข้มข้นของสารละลายโดยใช้ PhET Interactive Simulation โดยสถานการณ์การทดลองที่ หนึ่ง คือ การเตรียมสารละลายจากของแข็งบริสุทธิ์ให้ได้ความเข้มข้นตามที่ต้องการ โดยสารที่เลือกในการทดลองนี้คือ Copper ทู Sulfate ซึ่งเราจะกำหนดความเข้มข้นของสารละลายโดย การทดลองที่ หนึ่ง มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่เจ็ดศูนย์ โมลต่อลิตร และการทดลองที่ สอง มีความเข้มข้น ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า โมลต่อลิตร โดยกำหนดให้สองทั้งสองการทดลองมีปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตร ในการทดลองที่ หนึ่ง เราจะเติม Copper ทู Sulfate ที่เป็นตัวละลายลงในสารละลายให้มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตร ในปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตร จากนั้นจะนำมาคำนวณหาโมลของ Copper ทู Sulfate โดยจะใช้ ศูนย์จุดสี่เจ็ดศูนย์ โมลคูณด้วย สี่ร้อย มิลลิลิตร หารด้วย พัน มิลลิลิตร จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดแปด โมล จากนั้นนำมาหา มวลของ Copper ทู Sulfate โดยจะใช้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดแปด โมล คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง กรัม ส่วนด้วย หนึ่ง โมล จะได้ สามสิบ กรัม ดังนั้นในสารละลาย Copper ทู Sulfate ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่เจ็ดศูนย์ โมลต่อลิตร จะมีปริมาณตัวละลายอยู่ สามสิบ กรัม และในการทดลองที่ สอง จะต้องเติม Copper ทู Sulfate ให้มีความเข้มข้น ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า โมลต่อลิตร ในปริมาตร สี่ร้อย มิลลิลิตร จากนั้นนำมาหาโมลของ Copper ทู Sulfate โดยใช้ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า โมล คูณ สี่ร้อย มิลลิลิตร หารด้วย พัน มิลลิลิตร จะได้ ศูนย์จุดสามเก้าแปด โมล และนำมาหามวลของ Copper ทู Sulfate โดยใช้ ศูนย์จุดสามเก้าแปด โมล คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดหกหนึ่ง กรัม ส่วน หนึ่ง โมลจะได้ หกสิบสามจุดห้าสอง กรัม ดังนั้นในสารละลาย Copper ทู Sulfate ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า โมลต่อลิตร มีปริมาณตัวละลายอยู่ หกสิบสามจุดห้า กรัม จากการทดลองจะสามารถสรุปได้ว่า ในสารละลาย Copper ทู Sulfate ที่มีความเข้มข้นต่างกันทำให้สารละลายมีสีแตกต่างกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าสารละลาย Copper ทู Sulfate ที่มีมวล สามสิบ กรัม จะมีสีจางกว่าสารละลาย Copper ทู Sulfate ที่มีมวล หกสิบสามจุดห้าสอง กรัม นั่นคือสารละลายที่มีความเข้มข้นมากกว่า จะมีสีที่เข้มกว่า ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ